คุณอภิสิทธิ์ครับการเปิดให้มีการประมูลหรือว่ามีการมาเสนอเพื่อสัมปทาน มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหลือเวลาอีกตั้ง8ปีทำไมถึงรีบมีอะไรมันรีบร้อนกันนักหนาเนี่ย คำวิพากษ์วิจารณ์นี้ฟังได้ไหมครับ
ผมก็ต้องตั้งหลักกันนิดนึงว่าที่มาของปัญหาของวิวาทะเรื่องนี้ มันคืออะไรนะครับ ผมคิดว่า มันมีความรู้สึกของคนจำนวนไม่น้อย ว่าระบบการจัดสรรผลประโยชน์เรื่องพลังงานที่ผ่านมาเนี่ย ประชาชนถูกเอารัดเอาเปรียบ ทั้งที่ว่าไปแล้วเนี่ยทรัพยากรส่วนหนึ่งที่เป็นทรัพยากรของอยู่ ใต้ทะเลหรือใต้ดินเนี่ยมันเป็นทรัพยากรของประชาชน
อืม
เขาก็จึงตั้งคำถามว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยการจัดสรรผลประโยชน์ระบบอะไรทั้งหลายเนี่ย มันดีแล้วหรือ
อืม
มันเอื้อประโยชน์ให้กับคนบางกลุ่มใช่หรือไม่ ไอ้จากจุดเนี้ยก็มีการหยิบยกขึ้นมาตั้งแต่เรื่องราคาน้ำมันราคาแก๊สโครงสร้างของปตท.โครงสร้างขององค์กรต่างๆไปจนถึงเรื่องของระบบสัมปทาน นะครับ ต้องตั้งหลักอย่างนี้ก่อน ดังนั้นเนี่ยพอบอกว่าจะมีการปฏิรูป มันก็มีความคาดหวังขึ้นมาว่าเอาละประเด็นเหล่านี้ต้องมาทบทวนกันใหม่หมด
อืม
นะครับตกลงเนี่ยโครงสร้างราคาพลังงานควรจะเป็นอย่างไรโครงสร้างรัฐวิสาหกิจองค์กรกำกับดูแลควรจะเป็นอย่างไร แล้วก็ระบบการจัดสรรผลประโยชน์หรือการให้คนเข้ามาทำธุรกิจพลังงานควรจะเป็นอย่างไร ทีนี้ปรากฏว่าสปช.เพิ่งเริ่มต้น มีข่าวนี้ออกมาเขาก็มีความรู้สึกว่าอ้าว ถ้าอย่างนี้ก็ปิดทางสิ ระบบสัมปทานซึ่งมีคนเสนอว่ามันน่าจะไม่ใช้แล้วควรจะไปใช้ระบบแบ่งปันเขาเรียกแบ่งปันผลประโยชน์หรืออะไรเนี่ย ก็ ตกลงถูกปิดทางแล้วใช่ไหม
อืม
นะครับเหมือนกับก่อนหน้านี้มันมีข้อเสนอเรื่องพลังงานออกมาจากคณะกรรมการนโยบายพลังงานหลายเรื่องคนก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะสรุปมันปฏิรูปไม่ได้จริงๆ
อืม
ทุกอย่างมันต้อง ปิดกั้นกลับไปสู่แบบเดิมๆทั้งหมดอันนี้คือที่มาของ ผมว่าความหงุดหงิดและความไม่พอใจที่เกิดขึ้น
ฝ่ายราชการเขาอธิบาย
แต่ขณะเดียวกันผมก็ต้องบอกว่าขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
ฝ่ายที่เขาตัดสินใจไปเขาก็บอกว่าเขามีเหตุผล
อืม
นะครับ เหตุผลเอาประเด็นแรกก่อนที่อาจารย์ถามคือเอ๊ะรีบร้อนไปหรือเปล่า นะครับประเด็นก็คือว่า ฝ่าย ราชการเนี่ยเป็นหลักเนี่ยก็จะบอกว่า อีกไม่กี่ปีข้างหน้า ถ้าเราไม่เตรียมตัวคำว่าเราเนี่ยก็ตั้งแต่ทั้งรัฐและก็เอกชนที่จะเข้ามาทำงานเนี่ย ถ้าเราไม่มีเวลาเพียงพอให้เตรียมตัวเตรียมการเนี่ย ความขาดแคลนอาจจะเกิดขึ้นได้
อืม
นะครับแล้วสุดท้ายเราก็ต้องนำเข้าเป็นภาระกับประเทศ ถามว่าเป็นเหตุผลที่หลักการฟังได้ไหมฟังได้
อืม
แต่ ตรงเนี้ยมันก็อยู่ที่สมมุติฐานอีกนั่นแหละ นะครับว่าที่บอกว่าจะขาดเนี่ยเพราะสมมุติฐาน 1 2 3 4 5 เกี่ยวกับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับจะเป็นเรื่อง ปริมาณ สำรองที่มันมีอยู่การใช้พลังงานสมมุติฐานเกี่ยวกับการเติบโตทางเศรษฐกิจสมมุติฐานเกี่ยวกับเทคโนโลยีมากมาย มันก็อดคิดไม่ได้เท่านั้นเองว่าแหมที่จริงน่าเสียดาย ว่าก่อนที่จะตัดสินใจตรงนี้ ทำไมไม่มี การเปิดข้อมูลแล้วก็ให้คนเนี่ยเข้ามาช่วยแสดงความคิดเห็นหรือทักท้วงว่าตกลงเนี่ย ความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหนแล้วหลายคนก็มีความรู้สึกว่าอ้าวถ้าเกิดเรากำลังจะปฏิรูปสปช.ทำงานอีกอาจจะครึ่งปีค่อนปี รอไม่ได้เชียวหรือมัน เป็นไปได้หรือว่าความขาดแคลนจะ ต่างกัน 7-8 เดือนเนี่ยจะรุนแรงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ค้างคาใจ คนที่มีความรู้สึกว่ายังไม่ได้พิจารณาแนวคิดข้อเสนอเลยว่าแทนที่จะเปิดสัมปทานเนี่ยใช้ระบบอื่นได้ไหม
ฝ่ายราชการที่อธิบายฟังขึ้นไหมครับที่บอกว่า ถ้าช้าไป ผู้ที่ได้รับสัมปทานอยู่ปัจจุบันมันก็ใกล้ที่จะหมด ตกลงคนเขาก็ต้องเตรียมตัวว่าเขาจะเดินต่อหรือจะไม่เดินต่อ อีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยถ้าหมดแล้วเนี่ยเราก็ทำเองต่อเพราะว่าพอเขาหมดสัมปทาน น้ำมันเก่ามันก็มีอยู่เราก็ทำต่อคุณวิสิทธิ์มอง
คือผมมองว่าไอ้ที่บอกว่าจะทำเองเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าศักยภาพมีหรือไม่มี แต่ผมคิดว่าเขาคงไม่ได้หมายความว่าอยากให้มันหมดและ ขาดช่วงก็ได้นะครับความจริง ประเด็นที่ผมบอกก็คือว่ามันน่าจะเอามากางให้ดู ว่าสมมุติฐานว่าจะเกิดความขาดแคลนระยะเวลาที่เหมาะสมมันคืออะไร นะครับขณะเดียวกันเนี่ย ก็อาจจะมีบางฝ่ายที่เขาเถียงได้บอกเอ๊ะถ้าคุณเปลี่ยนระบบเนี่ย ต่อให้ช้าไปนิดนึงเนี่ย แต่ว่าระบบมันดีขึ้นผลประโยชน์มันกลับมามากกว่าเนี่ยอาจจะคุ้มค่ามากกว่าก็ได้ นะครับ ผมคิดว่าปัญหาเนี่ยผมไม่อยู่ในฐานะที่จะไปบอกว่า ใช่ต้องทำวันนี้ทำปีหน้าไม่ได้ผมตอบไม่ได้ ผมไม่มีข้อมูลเพียงพอนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าผมเสียดาย ว่ามันดูเหมือนไม่มีกระบวนการที่พยายามจะมาตอบคำถาม ที่มันเป็นที่มาของเสียงเรียกร้องให้มีการปฏิรูปพลังงานอาจารย์ต้องยอมรับนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเสียงเรียกร้องการปฏิรูปเนี่ย การศึกษาการเมืองระบบราชการเนี่ยค่อนข้างชัดกระจายอำนาจพลังงานเมื่อก่อนไม่เคยพูด แต่เรามาถึงสถานการณ์ที่คนจำนวนมากมีความรู้สึกจริงๆว่าขณะนี้ระบบมันไม่เป็นธรรม แล้วก็การที่บอกว่า ขอทำอะไรเหมือนเดิมไปก่อนอ้างความเร่งด่วนบ้างอ้างอะไรบ้างเนี่ยคนมีความรู้สึกว่าเป็นการปิดกั้นการปฏิรูปผมจึงบอกว่าผมไม่สามารถตอบได้ว่ามันเป็นอย่างนั้นหรือไม่แต่ผมยังไม่ได้รับคำอธิบายที่ทำให้ผมมั่นใจได้ว่ามันไม่เป็นอย่างนั้น
คนที่มีความรู้สึกว่าขณะนี้ระบบพลังงานมีอะไรผิดปกติเป็นไปได้ไหมว่าหนึ่ง เขาคิดว่ามันมีเยอะพลังงานในประเทศไทยปิโตรเลียมในประเทศไทยมีเยอะ
นั่นก็ส่วนหนึ่งครับ
สองเมื่อมีเยอะแล้วก็ควรจะต้องใช้ราคาถูก แต่ปัจจุบันนี้ราคาแพงกว่าคนอื่น
ครับ
ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอย่างนอร์เวย์เนี่ยมีเยอะแยะเลยแต่ก็ยังราคาแพง
ครับ
ก็อยู่ที่นโยบายว่าจะเก็บภาษีหรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้องครับครับ
ตกลงแต่ว่าประชาชนก็มองว่าเมื่อมันมีเยอะก็ต้องใช้ราคาถูก
คืออย่างนี้ครับผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นว่าเถียงก็มีเยอะไม่เยอะอย่างเดียว นะครับแล้วก็จะสับสนด้วยเพราะว่าน้ำมันก็เรื่องหนึ่งแก๊สก็เรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
บางเรื่องเนี่ยมันเป็นสมมุติฐานที่เขาเถียงกันมันเถียงกันชัดเจนอะบางคนบอกมีเยอะ อีกฝ่ายหนึ่งบอกไม่จริง ก็ต้องไปตรวจสอบ กันนะ ผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวผมบอกได้ว่าอย่างเรื่องน้ำมันเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าไปดูจริงๆเนี่ยกำไรที่เกิดขึ้นจากน้ำมันของปตท.หรืออะไรก็ตามเนี่ย มันก็ไม่ได้ผิดปกติแล้วก็ราคาที่มันจะอิงกับตลาดโลกหรืออะไรซึ่งโอเคก็จะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งเถียงว่าไม่ควรใช้ระบบนั้นแต่ถามว่าถ้าตอบว่ามันอิงกับกลไกตลาดอะไรเนี่ยผมว่าก็ยังพอฟังได้ นะครับส่วนจะมีระบบที่ดีกว่าหรือไม่เอามาวางดูมาถกเถียงกันแต่เรื่องแก๊สเนี่ยผมก็ค่อนข้างชัด นะครับว่าเป็น ธุรกิจที่ปตท.กำไรมาก
อืม
แล้วก็มีการผูกขาดอยู่ในระบบชัดเจน
อืม
นะครับตั้งแต่เรื่องระบบส่งที่เราเคยคุยกันแล้ว นะครับแล้วแก๊ส ก็เป็นสิ่งที่ผม รู้สึกมากว่าที่ใช้สำหรับหุงต้มในครัวเรือนเนี่ย เป็นการใช้เพื่อความจำเป็น
อืม
นะครับการมาพูดวาทกรรมบอกว่า ถ้าไปอุดหนุนราคาถ้าราคาถูกจะใช้กันฟุ่มเฟือยเนี่ย ผมไม่เชื่อ อาจารย์ใช้แก๊สหุงข้าวเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ
อืม
ผมว่าคนที่จะคิดเรื่องนี้น้อยมากนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีการจัดสรรแก๊สเนี่ยไปทั้งปิโตรเคมีทั้งอุตสาหกรรมขนส่งครัวเรือนนะครับ ประชาชนเนี่ยในความเห็นผมเนี่ยเขาควรจะได้ซื้อในราคาต้นทุน ต้นทุนในที่นี้คือต้นทุนการผลิต นะครับซึ่ง
หมายความว่าค่าการตลาดหรืออะไรต่ออะไรไม่ต้องคิด
ไม่คือต้นทุนการผลิตนะครับถ้าค่าการตลาดรวมอยู่ในกระบวนการผลิตเอาว่าจัดมาถึงเนี่ยนะครับใช่
โอเค ครับ
แต่ว่าผมไม่เห็นความจำเป็นว่าเขาจะต้องซื้อในราคาเดียวกับที่เราขาย หรือซื้อขายกันในต่างประเทศ
อืม
นะครับเพราะนั้นบวกอย่างอื่นเข้าไปอีก นะครับที่สำคัญก็คือว่า ผมมั่นใจว่ามีการขายก๊าซเนี่ยให้กับบริษัทในเครือปิโตรเคมีหรือบางหลายกรณีในราคาที่
ต่ำกว่า
ต่ำกว่าด้วยซ้ำทำไมกรณีเช่นนั้นไม่โวยวายบ้างนะทั้งที่ความจริงเนี่ยจะเป็นปิโตรเคมีหรืออุตสาหกรรมนั่นสิครับควรจะซื้อในราคาตลาด
ถ้าเขาจะปรับราคาเปโตรเคมีหรือว่าอุตสาหกรรมหรือว่ารถยนต์
ครับ
ให้สูงขึ้นมาทัดเทียมกับเรื่องบริโภคว่าไงครับ
ครับ คืออย่างนี้ครับสมัย <coughs> ที่ ผมทำงานเนี่ยอุตสาหกรรมนั้นขึ้นไปเลย
ครับ
นะครับขนส่งกับครัวเรือนเนี่ยที่ ผมไม่ค่อยอยากให้เขย่งกันเนี่ยเพราะว่ามันย้าย ถังอะไรต่างๆการตรวจสอบจะยาก และผมก็เคยเสนอแนวคิดไปแล้วว่าขนส่งถ้าอยากจะเก็บมากขึ้นเนี่ยอาจจะไปใช้วิธีเก็บ ไอ้ค่าต่อทะเบียนรถที่ใช้ LPG หรืออะไรก็แล้วแต่สามารถใช้กลไกตรงนั้นแต่ก๊าซหุงต้มเนี่ย ที่ครัวเรือนใช้ 1 ปริมาณที่เราเอาขึ้นมาจาก อ่าวจาก ที่เป็นของคนทั้งประเทศเนี่ยมันมีพอ ไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องไปเพิ่มกำไร ให้กับบริษัทซึ่งความจริงเป็น ตัวแทนที่เข้ามาเอาก๊าซตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วต้องให้ประชาชนใช้ในราคาแพงผมยืนยันอย่างนั้น
ก็รัฐบาลบอกว่ามันต้องสะท้อนความจริงสะท้อนต้นทุนจริงของตลาดใช่ไหม
เขาไม่ได้พูดต้นทุนอีกต่อไปแล้วนะครับเขากำลังจะเอาราคาตลาดโลก มาเป็นตัวต้นทุนจริงซึ่งมันไม่ใช่ ผมก็ไม่เห็นด้วย ถ้าการจัดเอาก๊าซขึ้นมาเนี่ย จากหลุมและส่งไปถึงประชาชนเนี่ยมันต้องใช้เงินสมมุติมันใช้เงิน22บาท ผมก็ไม่เห็นด้วยที่จะไปขายในราคา15บาทแล้วต้องเอา7บาทไปแบกผมเรียกร้องแต่ว่าถ้ามัน22ก็22ครับไม่จำเป็นต้องไปขาย30นะครับนี่คือประเด็นแล้วก็ สิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องระมัดระวังนะครับว่านอกจากว่าตัวเลขต้นทุนที่แท้จริงเนี่ยต้องคำนวณออกมาให้ชัดความจริงก็คำนวณออกมาอยู่ประมาณ19บาทด้วยซ้ำที่ออกมานะครับ ทำไมไม่ให้ชาวบ้านใช้ในราคานั้น สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ก๊าซหนึ่งเรื่องแล้วก็เรื่องดีเซลก็เป็นโจทย์อีกต่างหากเนี่ย มันเป็นต้นทุนนะครับ ในสังคม วันก่อนเนี่ยผมดูข่าวสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งเนี่ย นะครับไปถามแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวขายข้าวแกง เขาบอกถ้าขึ้นก็คราวนี้ก็คงหนีไม่พ้นละ คงต้องขึ้นก๋วยเตี๋ยวอีกชามละ3บาท5บาท ผมถามว่า นโยบายอย่างเนี้ยเพียงเพื่อเพิ่มกำไร สมควรหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าบอกผมว่าต้นทุนมัน24บาทต้องเป็น24บาทผมรับได้แต่ถ้าบอกว่าเนื่องจากซื้อขายในตลาดโลก30บาทต้องมาขายของประชาชนให้ประชาชน30บาทผมว่าอันนี้ไม่ใช่
คุณว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่กลัวเลยว่า ถ้าราคาตลาดโลกมันสูงกว่า บวกค่าขนส่งเข้ามา แล้วเราไม่เพิ่มราคาให้มันทัดเทียมตลาดโลก วันหลังคนก็ลักเอาแก๊สออกนอกไปได้
คือการลักลอบมีครับผมก็ยอมรับว่ามีก็ต้องปราบปรามกันไปผมถามว่าถ้าอาจารย์พูดอย่างนั้นเนี่ย ตกลงเราต้องทำน้ำมันให้ถูกเท่ามาเลเซียไหม หรือเขาจะต้องขึ้นให้เท่าเราไหมคือเราไปคิดในกรอบอย่างนั้นไม่ได้ถ้าเรามีเหตุมีผลของเราว่าการจัดสรรเป็นอย่างนี้ นะครับแล้วก็การลักลอบเนี่ยผมว่าถ้าปราบกันจริงจังเนี่ยก็ทำได้ครับไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับในการที่จะลักลอบแก๊สนะฮะที่จะเอาออกไปเนี่ย มันควรจะให้ความเป็นธรรมกับประชาชนนะครับแล้วก็ระมัดระวังเรื่องต้นทุนค่าครองชีพของประชาชนมากกว่า นะครับ
ภาคประชาชนส่วนหนึ่ง
ผมขอพูดต่อเลยนะครับเพราะว่า
ครับ
ตอนนี้ก็เหมือนกับ ทิศทางก็เหมือนกับจะไปในแนวทางบอกทุกอย่างมันต้องอิงกับตลาดเข้าไว้
อ่า
ผมก็สังเกตอยู่นะครับ จากวันที่ เอาว่าปี54เลือกตั้งปี54ถึงวันนี้ น้ำมันดิบ ในตลาดโลกเนี่ย
มันลง
ลดลงไปเกือบ30เหรียญนะอาจารย์
ครับ
ถามว่าไปดูสิครับ ทั้งน้ำมันทั้งแก๊สเนี่ยคุณทำไมยังพูดราคาหลายอย่างที่มันไม่ลด30เหรียญลงมานะครับเพราะผมก็มีข้อสังเกตว่าเวลา ดีเซลขึ้น แล้วก็ภาคขนส่งมาขอขึ้นราคาค่าขนส่ง ก็ขึ้นประชาชนแบกรับ เวลาราคาน้ำมันดีเซลลง ผมไม่เห็นมีการปรับค่าขนส่งกับราคาสินค้าลงนั้นสิ่งเหล่านี้คนที่บริหารและอยู่กับความเป็นจริงนะครับแล้วสัมผัสอยู่กับความต้องการของประชาชนเนี่ยจะต้องเข้าใจ นะครับผม จะบอกอาจารย์ว่าตรรกะที่บอกควรจะขายในราคาตลาดโลกเพราะ เราเอากำไรนั้นนะกลับมาจัดสรรให้กับประชาชน
อืม
เป็นตรรกะที่ใช้ได้ถ้ามีกลไกที่จะทำบังเอิญปัจจุบันเนี่ยกลไกนั้นมันไม่มีแล้ว เพราะปตท.เป็นของรัฐเพียงแค่ครึ่งเดียว ไอ้เงินที่จะไปได้เอามากลับมาคืนในประชาชนเนี่ยคุณต้องไม่ให้ผู้ถือหุ้นก่อนครึ่งหนึ่ง
อืม
นี่คือปัญหาที่ไม่เคยมีคำตอบนะครับสำหรับคนที่บอกว่าไม่เป็นไรไปอิงตลาดโลกเดี๋ยวเอากำไรมาเดี๋ยวเก็บภาษีแล้วมาคืนให้ประชาชนไม่ใช่หรอกครับแล้วก็การคืนให้ประชาชนไม่ง่าย อย่างวันนี้เขาจะบอกอาจารย์ว่า มีโครงการให้ผู้มีรายได้น้อย ซื้อแก๊สในราคา18 บาทอาจารย์ไปดูสิครับมีคนใช้สิทธิ์อยู่กี่คนเพราะว่ามันยุ่งยากมันลำบากมากผมเคยเจอชาวบ้านชาวบ้านก็บอกว่าไม่เคยรู้เรื่องไม่เคยได้รับคูปอง อีกคนนึงบอกว่าได้รับคูปองแต่ว่าในบริเวณที่ตัวเองอยู่ไม่มีร้านค้าเข้าโครงการนี้ก็ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมว่าเราอยู่กับความเป็นจริงนะครับ ผมไม่เห็นด้วยกับการเอาเงินไปทุ่ม จนเรียกว่า กองทุนน้ำมันขาดทุนเป็นหมื่นล้านแสนล้าน นะครับผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะต้องเอาเงินภาษีอากรมาอุดหนุนกันไม่จบไม่สิ้น แต่ว่าการเก็บเงินของจากคนบางกลุ่มมาช่วยเหลือสินค้าที่เป็นความจำเป็นต่อชีวิตของประชาชนเนี่ยผมว่ามีเหตุมีผลนะครับและผมเองโดยส่วนตัวนะครับ ไม่เคยหาคะแนนเสียงจากคนใช้น้ำมันเบนซินเลย เพราะผมเห็นว่าคนใช้น้ำมันเบนซินส่วนใหญ่คือคนที่มี รถส่วนตัวรถส่วนบุคคล นะครับเราไม่ส่งเสริมให้ใช้น้ำมันเขาจึงเก็บภาษีสรรพสามิตนะครับดีเซลเนี่ยที่ผม สำหรับผมเป็นข้อยกเว้นก็เพราะว่า มันโอเคมีคนใช้ส่วนตัวจำนวนหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็คือต้นทุนในการขนส่งซึ่งทุกคนต้องแบกรับ
ที่คุณอภิสิทธิ์บอกว่าราคาน้ำมันตลาดโลกมันลง แต่ว่าราคาในประเทศไทยก็ไม่ได้ลงเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับว่าเขาเก็บค่าธรรมเนียมเข้ากองทุนที่เคยแบกไว้
ก็มีส่วนก็ถูกครับส่วนหนึ่งก็ใช่นะครับแต่ว่าถามว่าตกลงทิศทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรจะลดไหม
อืม
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยผมดู ค่าการตลาด ยุคนี้ลิตรหนึ่งเกือบ2 บาท
มากขึ้น
มากขึ้นนะครับหลายช่วงเนี่ยบาท20บาท50ถือว่าอยู่ในระดับที่ยอมรับกันได้อย่างนี้เป็นต้นตรงนี้ก็ผมไม่เห็นมีการพูดถึงเลยแต่เวลาเหมือนกับ ประชาชนจะได้อะไรแล้วก็บอกว่าจะต้องมาแบกรับตรงนั้นตรงนี้โอ้โหโวยวายกันใหญ่แล้วผมถามอย่างที่ผมถามแล้วปิโตรเคมีที่ซื้อถูกอ่ะ ทำไมไม่ไปปรับของเขาบ้าง
ตกลงคุณอภิสิทธิ์ก็เห็นด้วยกับภาคประชาชนที่บอกว่า ถ้าจะคิดโครงสร้างราคาโดยการเอาโครงสร้างนำเข้าน้ำมันนำเข้าแก๊สเป็นหลัก แล้วมาตั้งราคาประเทศไทย
นะผมเดี๋ยวอาจารย์นี่ไง
เดี๋ยวผม
อาจารย์ต้องแยกระหว่างน้ำมันกับแก๊สนะ
ครับ
เนื่องจากแก๊สที่ผมพูดเนี่ยผมพูดถึงแก๊สที่เป็นของเรา และมีเพียงพอที่จะใช้สำหรับครัวเรือนในการหุงต้ม ผมว่าง่ายๆอย่างนั้นแต่น้ำมันเนี่ยที่มันต้องเถียงกันเพราะว่า
อ้าว อืม
เรามีพอหรือเปล่า
อืม
ถ้าเรามีไม่พอ ต้นทุนการใช้ของประชาชนก็ยังต้องเป็นต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับราคาที่นำเข้ามา
ครับ
เพราะฉะนั้นมันต่างกัน
ภาคประชาชนบอกว่าถ้าจะคิดราคาเท่ากับที่นำเข้ามา ถ้าอย่างนั้นก็นำเข้ามาซะหมดเรื่องหมดราวไปทำไมจะต้องไปขุดของเรา ของเราก็เก็บไว้ให้ลูกไว้ให้หลานในอนาคต เพราะว่ามันก็อยู่ในดินมันก็ไม่ได้เสียไปไหนไปเร่งให้สัมปทานทำไมถ้าคิดว่าจะคิดราคาอย่างนั้นก็นำเข้าซะเลย
มันก็เถียงได้นะครับ
มีเหตุผลไหมครับ
<laughs> คือหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันต้องพิจารณาก่อนว่าสัดส่วนการใช้ น้ำมันเนี่ย นำเข้าเท่าไหร่ ใช่ไหมครับนำขึ้นมาเท่าไหร่ แล้วก็ ต้นทุน มันต่างกันอย่างไร
แต่มันจะทำได้เหรอให้ราคานำเข้าอย่างหนึ่งราคาภายในอย่างหนึ่ง
ก็ไม่ได้ไงครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาให้มันเป็นราคาเดียวกันนะครับเพราะมันปนกันอยู่แต่กรณีของแก๊สที่ผมแยกได้เนี่ยเพราะว่า เราสามารถแยกครัวเรือนอุตสาหกรรมกับปิโตรเคมีได้
ครับ
แล้วก็ครัวเรือนเนี่ยบังเอิญปริมาณที่เอาขึ้นมาเนี่ยมันมีเพียงพอมันไม่เกี่ยวกับการนำเข้าผมไม่ติดใจถ้าคนอื่นจะต้องใช้ในราคาขายกันในตลาดแต่ผมคิดว่าคนที่เขาใช้เพื่อการหุงต้มเนี่ยไม่มีเหตุผลที่เขาจะต้องใช้แพงเกินกว่าที่จำเป็น
มาถึงประเด็นใหญ่ที่เขาถกเถียงกันอยู่ ก็คือว่าเราควรจะให้สัมปทานหรือใช้ระบบสัมปทานหรือใช้ระบบแบ่งผลประโยชน์
ครับ
คุณอภิสิทธิ์มีแง่คิดอะไรตรงนี้
คืออยากจะบอกว่าทั้งสองระบบเนี่ยมีใช้กันอยู่ในโลกนะครับ มันไม่สามารถตอบได้ ว่าระบบไหนเนี่ย
ดีกว่ากัน
จะให้ประโยชน์กับประชาชนหรือประเทศมากกว่ากัน
เพราะอะไร
เพราะ สองระบบเนี่ยความต่างมันจะอยู่ที่ว่า คุณเอารายได้มาจากไหนเช่นคุณเก็บค่าสัมปทานเป็นหลักแล้วก็หลังจากนั้นเก็บภาษี หรือคุณจะถือว่าทรัพยากรตัวเนี้ยแบ่งผลประโยชน์กันความต่างคืออะไรความต่างก็คือว่า สมมุติ นะครับในอนาคต ราคามันเปลี่ยนแปลงไป นะครับไอ้ของที่มีอยู่เกิดมีค่าเพิ่มขึ้นมาก นะครับกรณีอย่างนี้ถ้าเกิดมันแบ่งกันตามสิ่งที่เป็นของเนี่ยมันก็จะได้มากกว่า เพราะ ไอ้ส่วนที่ไปเก็บเป็นค่าสัมปทานตายตัวบวกกับภาษีมันจะได้น้อยกว่า ในทางกลับกันใช่ไหมครับถ้าราคามันตก นะฮะหรือมีความเปลี่ยนแปลงไปอีกทางหนึ่งอีกระบบก็ดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย การที่เอกชนเขาจะเข้ามาเนี่ย เขาก็ต้องดูว่ามันคุ้ม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นการจะเปิดสัมปทานหรือแบ่งปันผลประโยชน์เนี่ย เขาก็ต้องดูว่าคุณวางกติกาอย่างนี้เข้ามาแล้วมันทำธุรกิจได้ไหมไม่ได้เขาก็ไม่มานะครับประเทศไทยก็เคยมีประสบการณ์ นะครับที่พยายามไปเปลี่ยนแปลงเนี่ยระบบเกี่ยวกับการจัดเก็บผลประโยชน์ และในที่สุดปรากฏว่าไม่มีใครเข้ามาก็ต้องแก้ ผมไม่แน่ใจอาจารย์คุ้นไหมกับคำว่าไทยแลนด์1ไทยแลนด์3ทำไมมัน1และ3เพราะไอ้ส่วนที่2เนี่ยมันในที่สุดมันเกิดไม่ได้
เพราะไม่มีใครเข้ามา
เพราะไม่มีใครเข้ามานะครับ
ตกลงคนที่จะเข้ามาหรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าระบบสัมปทานหรือระบบแบ่งผลประโยชน์
ถูกต้องฮะ
ถ้าเกิดแบ่งผลประโยชน์แล้วเราจะเอาแบ่งเยอะๆเขาก็ไม่มา
เขาก็อาจจะไม่มาเหมือนกับ
เพราะว่าเขาอาจจะเสี่ยงในการที่เขาจะไปขุดเจาะ
ถูกต้องครับ
แล้วไม่เจอ
ถูกต้องครับแล้วก็ปัจจัยที่มันเกี่ยวข้องด้วยก็คือว่าเรามีปริมาณ
มากน้อยแค่ไหน
มากน้อยแค่ไหน
ความเสี่ยงมากน้อย
ความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนก็จะเป็นปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยวข้องหมด ผมก็ต้องบอกอาจารย์ตรงๆว่าผมไม่ทราบ ว่าไอ้รายละเอียดข้อมูลทั้งหลายทั้งหมดตรงนี้ ทำให้เราบอกได้หรือยังว่าสัมปทานหรือแบ่งปันผลประโยชน์มันดีกว่ากัน ผมเพียงแต่อยากจะเสนอว่า ความจริงเนี่ยมันสามารถจะทดลองทำได้ไหม ทำไมจะต้องเป็นสัมปทานทุกแปลงล่ะ จะลองไหมล่ะว่าบางพื้นที่เนี่ยให้เป็นเรื่องแบ่งปันผลประโยชน์แล้วดูสิครับว่ามันมีข้อเสนอที่ดีกว่าสัมปทานไหมถ้ามันดีกว่าก็จะได้เปลี่ยนไประบบตรงนี้ถ้ามันไม่ดีกว่าอย่างน้อยก็จะได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วล่ะว่าที่ต้องเปิดสัมปทานเนี่ยเพราะว่าเปิดระบบนี้ไปก็ไม่ได้ผลประโยชน์มากกว่า
แต่ว่ามันก็มีปัญหาอีก สัมปทานมันคนละแปลงกัน มันอาจจะไปเจอน้ำมันที่ไม่เท่ากันบางแปลงอาจจะเจอความเสี่ยงสูงกว่าบางแปลงเจอมากกว่า
ครับ คือที่ผมพูดเนี่ยผมพูดในเชิงว่าจะลองทำอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือผมยังเคยคิดเลยว่าแปลงเดียวกันเนี่ย
อืม
กล้าไหมล่ะให้คนเสนอมาทั้งสองแบบแต่เสร็จแล้วต้องมีระบบที่โปร่งใสในการประเมินว่าข้อเสนอไหนดีกว่ากัน
อืม
เพียงแต่ว่า จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเมื่อสักครู่อาจารย์ถามเรื่องว่าเอ๊ะรีบร้อนไปหรือเปล่าเนี่ย นะครับนั่นประเด็นหนึ่ง ประเด็นที่สองคือผมยังมีความรู้สึกว่าการให้คำตอบกับคนที่เขาบอกว่าระบบแบ่งปันผลประโยชน์มันดีกว่าเนี่ย ผมยังไม่ได้คำตอบนั้น นะครับผมเสียดายว่าทำไมไม่สามารถที่จะมาให้คำตอบนั้นได้เพื่อที่จะให้เราเดินหน้าไปด้วยกันได้ นะครับเหมือนกับตอนนี้ก็จบกันไป แล้วก็ปิดทาง
ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกไหมฟังคุณอภิสิทธิ์ละ เราจะใช้ระบบสัมปทานหรือจะใช้ระบบแบ่งปันผลประโยชน์ก็ขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งเราคิดว่าน้ำมันเรามีมากน้อยแค่ไหน
ถูกต้องฮะ
ถ้าน้ำมันเรามีเยอะขุดตรงไหนก็เจอเจอแล้วเจอเยอะๆด้วย แบบแบ่งประโยชน์แบ่งปริมาณกันเนี่ยน่าจะดีกว่าเพราะอย่างน้อยเราได้ปริมาณชัดเจนที่แบ่ง
น่าจะดีกว่า ครับ ครับ
เพราะมันมีเยอะและขุดนิดเดียวก็เจอ
ครับ
แต่ถ้าเราเชื่อว่าน้ำมันเรามีไม่เยอะเป็นกระเป๋อเล็ก
อ่า อ่า
ขุดไป
ได้ขึ้นมาไม่มาก
หรืออาจจะไม่เจอ
อ่า
แล้วก็ลงทุนฟรีถ้าอย่างนี้ก็ ยกความเสี่ยงให้กับเขาสัมปทานไปดีกว่า
สัมปทาน ใช่ถูกต้อง ถูกต้อง
แล้วถ้าเขาได้น้ำมันก็ตามไปเก็บภาษี
อืม
หรือเป็นส่วนแบ่งกำไรไปตามไปทีหลัง
ครับ ครับ ครับซึ่
ก็ดีกว่า
งกติกาการเก็บภาษีเนี่ยก็อาจจะไปปรับปรุงได้จากระบบเดิมนะครับเช่นอาจจะพูดกรณีที่เรียกว่าราคาเพิ่มขึ้นผิดปกติเรียกว่า windfall ภาษาอังกฤษก็อาจจะมีการเก็บเพิ่มเติมได้คือประเด็นเหล่านี้ผมมีความรู้สึกว่า ผมเสียดายว่ามันไม่มีการมาอธิบาย ให้เกิดความเข้าใจหรือมีการแลกเปลี่ยนกันเท่าที่ควรก็เสียดายว่าเวทีพลังงานมาผ่านมาหลายเวทีเนี่ย ไปไม่ถึงตรงนี้
เขาบอกว่าอธิบายกันไม่ได้เพราะว่าต่างคนต่างไม่ฟังต่างคนต่างเชื่อมี assumption หรือมีสมมุติฐานของตัวเอง แล้วก็
คือถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าอย่างนั้นภาครัฐเนี่ยผมก็อยากจะแนะนำว่า เปิดเผยข้อมูลให้โปร่งใส คุณบอกมาเลยว่าสมมุติฐานที่บอกว่าระบบสัมปทานมันดีกว่าเนี่ยสมมุติฐานของคุณคืออะไร นะครับอาจจะเป็นเรื่อง ปริมาณทั้งหมด เรื่องสภาพทางกายภาพเรื่องความเสี่ยงเกี่ยวกับราคาความเสี่ยงเกี่ยวกับเทคโนโลยีคุณบอกมาให้หมด นะครับ
สมมุติฐานแต่ละตัวที่ตัวเองเชื่อ
ถูกต้องใช่อย่างน้อยเนี่ย ก็จะทำให้ถูกตรวจสอบได้ว่า ตกลงมันเป็นอย่างนั้นหรือไม่เป็นอย่างนั้น
ถ้าคนเขามีสมมุติฐานต่างกันเขาก็จะได้หยิบขึ้นมา
และ เขาก็อาจจะไม่เชื่อเขาก็โต้แย้งเราก็อาจจะมีวิธีการค้นหาความจริงในประเด็นนั้นๆก็ได้
ในแต่ละเรื่อง
นะครับหรืออย่างน้อยอาจารย์ครับ วันข้างหน้า หลังจากที่ให้ไปแล้วเนี่ย อะไรเกิดขึ้นเนี่ยคนที่ตัดสินใจตรงนี้จะได้ต้องรับผิดชอบอย่างโปร่งใสว่าคุณคิดว่ามันเป็นอย่างนี้ เอาเข้าจริงๆมันเป็นหรือไม่เป็นล่ะ ถ้าเป็นก็คุณก็ถูกแล้วแต่ถ้าไม่เป็นนะ ความรับผิดชอบคุณต้องมีพอสมควร
สุดท้ายถ้าขณะนี้คุณอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาล จะตัดสินใจไง
ผมคงในใช้เวลาในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็อาจจะช่วงเวลาอีก 2-3 เดือนเนี่ย ในการเอา สมมุติฐานเหล่านี้มากางให้ประชาชนเห็น นะครับแล้วก็ใครจะโต้แย้งข้อมูลหรือไม่อย่างไรก็ว่ามานะครับแล้วเราก็คงจะพยายามหาเอาข้อมูลมาให้หักล้างกันว่าตกลงของใครมันน่าจะใกล้เคียงความจริงมากกว่าอะไรซึ่งมันเป็นเรื่องของการคาดการณ์ในอนาคตแล้วต่างกันก็ไม่เป็นไรครับวางให้เห็น แต่คนตัดสินใจจะได้รับผิดชอบว่าที่คุณตัดสินใจอย่างนี้เพราะคุณเชื่อว่าจะเป็นอย่างนั้นนะแต่มีคนเขาเตือนว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้น
ตรง ตกลงที่เขาบอกว่าเดือนพฤศจิกายนนี้ก็จะมีการให้สัมปทานหรือจะมีการเปิดประมูลเนี่ย ก็ต้องเลื่อนไปงั้นหรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าถ้าเขามั่นใจนะข้อมูลเอามาเนี่ย นะครับหรือเปิดโอกาสมันจะยืดไปสักเดือน2เดือนเนี่ยผมคิดว่าไม่ถึงกับคอขาดบาดตายหรอกถ้ามีกระบวนการนี้ผมคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคน
และถ้าบอกว่ายืดไปจนกว่าสภาปฏิรูป จะเข้ามาพิจารณาเรื่องนี้เนี่ยอันนี้แฟร์ไหมครับหรือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของฝ่ายบริหารที่จะต้องตัดสินใจและรับผิดชอบ
ผมก็ต้องถามอาจารย์ว่าสปช.จะใช้เวลานานเท่าไหร่
6 เดือนมั้งครับอย่างน้อย
คือก็นี่ครับก็อย่างที่ผมบอกความจริงตัวเลขตั้งแต่ว่า สัมปทานหมดอายุเมื่อไหร่ ความขาดแคลนการระยะเวลาการเตรียมการเอามาให้คนเห็นเถอะครับแล้วจะได้ช่วยกันในการที่จะให้ความเห็นได้แต่ว่า ในภาวะซึ่งอันนี้ก็ทำ แล้วยังประกาศจะขึ้นค่าแก๊ส นะครับโดยที่ยังไม่เห็นรูปธรรมของการปฏิรูปองค์กรหลักๆทางพลังงานเลยไม่ว่าจะเป็นปตท.องค์กรกำกับหรืออื่นๆเนี่ย ผมก็มีความรู้สึกอดคิดไม่ได้เหมือนกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะปฏิรูปพลังงานกันได้หรือเปล่า
คุณอภิสิทธิ์ส่วนใหญ่จะวิพากษ์วิจารณ์ รัฐกับผู้บริหารและผู้ตัดสินใจ ภาคประชาชนเนี่ยมีอะไรต้องปรับตัวหรือต้องวิพากษ์วิจารณ์ไหมครับ
ผมก็คิดว่าภาคประชาชนก็ต้องเปิดใจกว้างในการแลกเปลี่ยนข้อมูล นะครับเพราะฉะนั้น ข้อมูลต่างๆเนี่ยอย่างเช่นสมมุติฐานว่ามีน้ำมันอยู่เท่าไหร่อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้อง พูดออกมาให้ชัดเพื่อให้มีการแลกเปลี่ยนตรวจสอบได้ด้วยเช่นเดียวกัน
ข้อมูลของภาคประชาชนมีปัญหาไหมครับทุกวันนี้
ผมว่าข้อมูลปัญหาของเราก็คือว่าเรามาถึงจุดที่ไม่มีใครเชื่อข้อมูลของอีกฝ่าย นะฮะซึ่งความจริงแล้วในยุคนี้เนี่ยข้อมูลหลายอย่างมันสามารถที่จะใช้ ข้อมูลที่เป็นสากล เข้ามาในการที่จะพอตรวจสอบหรือพอบอกเราได้ว่ามันน่าจะเป็นอย่างไร
ถ้าเป็นนายกอยู่ขณะนี้เชื่อข้อมูลของฝ่ายไหน
ผมต้องบอกว่า บางเรื่องผมก็เห็นด้วยกับฝ่าย ราชการ แต่บางเรื่องยกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแก๊สเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ราชการทำอยู่เนี่ยเป็นหลักการที่ไม่ถูกต้อง นะครับแล้วก็จะเป็นผลเสียกับเศรษฐกิจ โดยเฉพาะในภาวะที่เศรษฐกิจอาจจะ ทางการยอมรับว่าชะงักงันและผมเห็นว่าไม่เป็นธรรมอย่างยิ่งกับเจ้าของทรัพยากร
เอาละเรื่องแก๊สชัดเจนว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่เห็นด้วยกับฝ่ายรัฐไม่เห็นด้วยกับฝ่าย
แล้วขอความกรุณานะครับเลิกบิดเบือนว่าคนที่มีจุดยืนอย่างผมเนี่ย คือพวกที่อุดหนุนหลับหูหลับตาไม่ใช่ครับ การบริหารเนี่ยทำได้เรื่องแก๊สเฉพาะแก๊สหุงต้ม ในราคาต้นทุนไม่ใช่ราคาตลาดคนละเรื่องกัน กับ2เรื่องของดีเซลเนี่ย ผมให้บริหารราคาเพื่อไม่ให้เกิดการแกว่งจนเป็นข้ออ้างให้เกิด การเพิ่มค่าขนส่งและราคาสินค้าไม่ได้มีเป้าหมายว่าเอาเงินของกองทุนหรือเอาภาษีเนี่ยไปอุดหนุนจนเรียกว่ารัฐบาลขาดทุนกองทุนเจ๊งปตท.เจ๊งไม่ใช่
สุดท้ายคุณอภิสิทธิ์หวังอะไรกับสปช.ในเรื่องพลังงาน หวังได้ไหมเพราะว่าก็พอจะเห็นตัวคนที่นั่งอยู่ในสภาปฏิรูป
คือที่ผมห่วงตอนนี้ก็คือว่า <coughs> หลายเรื่องที่เป็นประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเนี่ย มันถูกตัดสินไปหรือยัง นี่คือปัญหาที่เรียนตรงๆว่า ถ้าบอกว่ามันมีความจำเป็นเร่งด่วนเรื่องการขาดแคลนพลังงานท่านต้องอธิบายให้คนมั่นใจเพราะ ต้องยอมรับว่า พอเดินหน้าไปอย่างนี้ มันก็เหมือนกับเป็นการปิดทางว่าระบบอื่นจะไม่มีแล้ว นะครับหรือเมื่อมาประกาศว่าจะต้องขึ้นค่าแก๊สเป็นขั้นบันไดต่อไปนี้จะไม่ให้คนที่ใช้เบนซินมาอุดหนุนคุณก็ปิดทางแนวความคิดเกี่ยวกับการบริหารทรัพยากรพลังงานไปแล้วผมก็เลยคิดว่าผมไม่ได้ห่วงตัวบุคคลนะผมเป็นห่วงว่าตอนนี้คำว่าปฏิรูปพลังงานมันจะเหลืออะไร ถ้าหากว่านโยบายเดินหน้าไปแบบนี้โดยที่ไม่มีการมาทบทวนมารอหรือมาฟังเสียงคนที่คิดต่าง
ครับวันนี้ขอบคุณมากครับ ท่านผู้ชมครับต้องถามวันนี้ก็ต้องถามไปหลายเรื่องนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ